ปาล์มพัด ชื่อวิทยาศาสตร์ พริชชาเดีย พาซิฟิกา ซีม แอนด์ เอช เวนเดล ชื่อวงศ์ อาราซีอี ปาล์มพัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูงประมาณ สองถึงสิบ เมตร ลำต้นเดี่ยวเรียวเล็ก มีสีเทาหรือสีน้ำตาลผิวเรียบ ใบของต้นปาล์มพัดมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมคล้ายพัด ขนาดใหญ่และสีเขียวสด ขอบใบหยักเป็นซี่คล้ายร่ม เมื่อมองรวมกันจะดูแผ่กว้างสวยงาม ปาล์มพัดเติบโตช้าและชอบแสงแดดรำไร แต่สามารถปรับตัวได้ในพื้นที่ที่มีแดดจัด เหมาะสำหรับปลูกในดินที่ร่วนซุยและระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำในปริมาณมาก ต้นปาล์มพัด ทางใบยาว สาม ฟุต จะออกดอกเป็นช่อๆ ดอกจะมีสีเหลืองอมน้ำตาล ผลจะกลม มีขนาดเล็กประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ต้นปาล์มพัดมักปลูกเพื่อประดับสวน อาคาร หรือสถานที่ต่างๆ เนื่องจากรูปร่างของใบที่มีเอกลักษณ์ช่วยเพิ่มความสวยงาม นอกจากนี้ยังนิยมนำไปปลูกในกระถางเพื่อตกแต่งภายในอาคาร หรืออาจจะใช้จัดสวนแนวตั้งก็ได้ ในบางวัฒนธรรม ต้นปาล์มพัดถูกมองว่าเป็นต้นไม้มงคล สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองและการปกป้องคุ้มครอง จึงนิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือสถานที่สำคัญ ด้วยรูปทรงที่สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงนิยมในงานจัดสวนและตกแต่งพื้นที่ต่างๆ บริเวณที่พบ บริเวณข้างตึกวิทยาการจัดการ